ที่พิษณุโลกครับมีเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยหายตัวไปหายไปนานกว่า
อืม
สิบสี่ วันครับไปอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติน้ำตกชาติตระการตอนนี้กำลังระดมกำลังเจ้าหน้าที่เนี่ย เข้าให้การช่วยเหลือแล้วก็พยายามจะค้นหาผู้ชายคนนี้ครับชื่อว่านายดีลักษณ์อ่อนปัสสาอายุ สี่สิบเอ็ด ปีเป็นชาวตำบลบ่อภาคอำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลกครับ ผู้ชายคนนี้เนี่ยหายออกจากบ้านแล้วก็หลงป่านานกว่า สิบสี่ วันบริเวณห้วยน้ำดั้นเขตอุทยานแห่งชาติน้ำตกชาติตระการโดยเรื่องนี้นายอำเภอชาติตระการเนี่ยก็เรียกประชุมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาติดตามการช่วยเหลือนะครับแล้วก็ค้นหาโดยการจัดชุดค้นหาสองชุดเร่งติดตามนายดีลักษณ์แล้วก็หาเบาะแสจากชาวบ้านในพื้นที่ว่ามีจุดใดบ้างที่นายดีลักษณ์อาจจะไปพักอยู่นะครับด้านนายอาทิตย์ขาวเรืองผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสี่ก็ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวว่าเมื่อสิบเมษายนที่ผ่านมาได้รับแจ้งจากลูกบ้านว่านายดีลักษณ์หายตัวจากบ้านไปตั้งแต่หนึ่งเมษายนแล้วนะครับและจากการสอบถามชาวบ้านได้ข้อมูลว่าวันที่สองเมษายนชาวบ้านไปพบครั้งสุดท้ายที่บ้านห้วยน้ำดั้นและเมื่อวันที่สิบเมษายนทันทีที่ได้รับแจ้งคนหายก็เลยจัดชาวบ้านหกคนมาค้นหาบริเวณจุดใกล้เคียงที่พบครั้งแรกแต่ครั้งนั้นเนี่ยยังหาตัวคุณดีลักษณ์ไม่พบครับ
ค่ะ
ต่อมาวันที่สิบเอ็ดเมษายนมีการระดมชาวบ้านสิบเก้าคนไปค้นหาบริเวณใกล้เคียงจากจุดเดิมก็ยังไม่พบอีกครับกระทั่งในช่วง สิบสองถึงสิบสาม เมษายนที่ผ่านมา ระดมกำลังชาวบ้านกว่าสิบคนเลยครับเข้าค้นหาก็ยังไม่พบอีกจึงไปร้องขอความช่วยเหลือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ตั้งศูนย์ติดตามช่วยเหลือผู้พลัดหลงป่าที่บ้านรักชาติตำบลบ่อภาคสำหรับบริเวณดังกล่าวก็พบว่าเป็นป่ารกชื้นครับมีฝนตกหนักในพื้นที่ก็เลยอาจจะทำให้นายดีลักษณ์ได้รับอันตรายและจนถึงขณะนี้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายยังไม่ลดละความพยายามคือยังเชื่อว่านายดีลักษณ์ยังมีชีวิตอยู่นะครับ
ค่ะ